สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้อยู่กับหนังสืออวยตัวเองยังไงไม่ให้ดูน่าเกลียดนะครับก็เป็นบทแรกเนาะคำที่ขึ้นต้นด้วยออ่างนะครับอ่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนนะครับลูกลูกค้าที่รอบคอบมีเสน่ห์และมีความสามารถมาพบฉันเพราะอยากให้ฉันช่วยว่าทำไมเธอถึงรู้สึกว่าโดนดูถูกอยู่เรื่อยนะครับเราขอเรียกเธอว่ามีนาก็แล้วกันนะครับให้ทุกท่านฟังแล้วก็จินตนาการตามนะครับว่าเธอชื่อมีนาอาจจะเป็นชื่อสมมุติหรืออะไรก็ก็แล้วแต่เนาะ นีนานะครับมีนานีนา นีนาเหนื่อยกับความรู้สึกไร้ตัวตนในสถานการณ์ต่างๆและโอกาสที่เธอคิดว่า ควรจะได้รับก็ ผ่านเลยไปซึ่งเห็นได้ชัดว่าเธอสมควรได้รับโอกาสเหล่านั้นจริงๆเหมือนกับลูกค้าหลายๆคนของฉันเธออยู่ในกลุ่มเงียบแต่ไม่ง่อยหรือก็คือกลุ่มบุคคลที่มีความสามารถสูงที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปเพราะไม่รู้วิธีการนำเสนอตัวเองนะครับใครเป็นอย่างนี้บ้างท่านผู้ฟังคิดว่าผลงานจะพูดแทนพวกเขาซึ่ง พวกเขาเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับนีนาเนี่ยเป็นดาวเด่นเธอรู้ข้อมูลทุกซอกทุกมุมเกี่ยวกับการเมืองด้วยนะครับเธอรายงานเรื่องสถิติประชากรการเป็นผู้แทนนีนารู้จักชื่อของเธอที่มีแบบว่าเธอทำงานหนักกว่าคนส่วนใหญ่ เพื่อทำให้จดหมายข่าวนะครับที่เธอ เอ่อเกือบจะทำเนี่ยดังได้สมใจนะครับเธอทำงาน สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงต่อวันแต่ไม่เคยใช้เวลาเหล่านี้เพื่อหยุดพักและพูดถึงงานของเธอเลยไม่ว่าทางโซเชียลมีเดียหรือชีวิตจริงเธอเข้าไปติดอยู่ในวังวนปัญหายุ่งเหยิงอย่างง่ายดายไหนจะวิเคราะห์การแข่งขันทางการเมืองเป็นโหลทั้งยังต้องนำข้อมูลรวมกันเพื่อสรุปสาระสำคัญค้นคว้า นีนาเนี่ยเหมือนกับบุคคลที่ คนส่วนใหญ่แหละเงียบแต่ไม่ง่อยนะครับเธอใส่ใจผลิตภัณฑ์มากเกินไปแต่ไม่ใส่ใจเรื่องการนำเสนอให้มากพอเมื่อนีนาเสนอผลงานเธอไม่ให้ความสำคัญกับเครดิตและความสำเร็จของตัวเองแถมไม่แสดงออกถึงบุคลิกอารมณ์หรือบุคลิกท่าทางที่สนุกสนานอารมณ์ขันก็ไม่แสดงอีกทั้งที่เป็นคนที่ทำเธอเนี่ยเป็นคนที่ทำให้คนอื่นน่าสนเป็นคนที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเรียกเธอเป็นคนน่าสนใจนะครับมากกว่าผู้เชี่ยวชาญไร้อารมณ์ส่วนใหญ่ที่อยู่ในวงการเดียวซะอีก นีนาพลาด ที่จะสนใจนะครับแต่เรื่องงานสนใจแต่เรื่องงานที่จะผลิตออกมาพลาดเรื่องความน่าตลกขบขันที่เธอเป็นจุดเด่นอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่ได้ตระหนักถึงคุณค่าที่เธอมีนะครับรวมถึงลักษณะนิสัยของเธอด้วยนอกจากนี้นีนายังมีคุณสมบัติเด่นที่อธิบายยาก แต่คุณจะรู้ได้เมื่อเห็นนะครับเมื่อมีนาเมื่อนีนานะครับขออภัยที่ชื่ออ่านยากนิดนึงนะเมื่อนีนาเนี่ยมาหาฉันเธอพยายามอย่างมากที่จะได้ออกทีวีเธอเคยออกรายการทีวีมาก่อนบ้างแล้วแต่อยากให้คนคุ้นหน้าคุ้นตาเธอมากกว่านี้อยากเป็นที่ชื่นชมเป็นที่ชื่นชอบนะครับสำหรับนีนาเนี่ยทีวีเป็นขั้นต่อไปในการแบ่งปันความรู้ของเธอ นะครับไม่ใช่การนำเสนอแบบจดหมายข่าวของเธอและอันนี้เป็นอีกขั้นหนึ่งและแต่ยังเป็นการส่งเสริมสถานะของเธอในฐานะผู้ทรงอิทธิพลในแวดวงการเมืองแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วยและความคิดที่จะได้เขย่าวงการรายการทีวีเนี่ยที่แสนน่าเบื่อที่เราเคยคุ้นชินกันเนี่ย ฉันรู้ว่านีนาทำได้แน่ฉันไม่เคยที่จะไม่ค่อยพูดแบบนี้บ่อยนักนะครับว่าทีวีเป็นสื่อกลางที่ควบคุมได้ยากที่สุดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ผลงานจะออกมาได้ดีนีนากับฉันต้องเล่าเรื่องราวของเธอแสดงให้โลกเห็นว่าเธอพิเศษมากแค่ไหนเพื่อยกระดับงานของเธอ เวลาของเราทั้งคู่หมดไปกับการพุ่งความสนใจไปที่การรักษาคุณภาพของจดหมายนะครับที่ข่าวอะไรเงี้ยจดหมายข่าวที่โดดเด่นอยู่แล้ว และสร้างเว็บไซต์ส่วนตัวที่ละเอียดถี่ถ้วนเราอัปเดตข้อมูลส่วนตัวของนีนาทั้งหมดให้แน่ใจว่าสอดคล้องกับ สอดคล้องกับสิ่งที่เธอทำนะสอดคล้องกันและก็แข็งแกร่งเราถ่ายรูปหน้าตรงให้เธอใหม่แถมยังจัดการความมั่นใจในตัวเองและจำแนกความเชื่อที่จำกัดซึ่งฉุดรั้งเธอไว้จากการแบ่งปันอย่างสำเร็จนะครับแบบว่าให้เป็นอิสระนีนาอยากเป็นดาวเด่นใช่ไหมเราก็ปลดปล่อยเลยทุกอย่างนะครับให้เป็นอย่างอิสระเลยเพราะฉะนั้นเธอต้องคิดและแสดงออกแบบดาวเด่น เมื่อเราทำงานด้านกลยุทธ์เรียบร้อยแล้วฉันก็ไปรังควานเหล่าโปรดิวเซอร์รายการทีวีให้นีนาเนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญนะครับการเริ่มไปออกทีวีนั้นเป็นที่เลื่องลือว่าโหดหินมากนะครับเพราะการปรากฏตัวในโทรทัศน์เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนโดนยกเลิกง่ายโดนย้ายโดนชนโดนอะไรแล้วแต่นะครับคนส่วนใหญ่จะทำไม่ได้ดีเมื่อออกทีวี อ่าและ booker นะครับก็ไม่อยากเสี่ยงกับคนที่ไม่เป็นที่เป็นรู้จักถึงอย่างนั้นนะครับฉันต้องพานีนาเนี่ยเข้าวงจรนั้นให้ได้นะครับฉันส่งนีนาไปที่นิวยอร์กนะครับและบอกกับ booker ว่า เราจะอยู่ที่นั่นพร้อมสำหรับงานโทรทัศน์นะครับฉันหมายความว่าโดยทางเทคนิคแล้วเราจะต้องอยู่ที่นั่นเพราะฉันให้เธอเดินไปที่นั่นนะครับเป็นกลยุทธ์ที่จะ ให้เธอได้พบคนสำคัญนะครับที่ฉันอยากให้เจอ อ่าแค่ขึ้นเครื่องบินไปหรือรถไฟเที่ยวเดียวเองเพื่อที่จะได้รู้อยู่ที่นั่นนะครับ ฉันรู้ว่าโปรดิวเซอร์อยากจองงานคนในพื้นที่มากกว่าฉันก็เลยให้เธอเนี่ยเป็นคนในพื้นที่นะครับ เราเริ่มถูกดึงไปออกทีวีอยู่บ้างนะครับแต่ก็คืบหน้าช้ามีนายิ้ม นีนายิ้มหวานผ่านรายการเล็กๆรวมถึงรายการหนึ่งที่มีหน้าจอหนึ่งหน้าจอคุณผู้ชมประมาณห้าคนอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งในเหตุผลที่การนำเสนอนีนาเป็นเรื่องที่ง่ายเพราะนีนามีเป้าหมายที่ชัดเจนรู้จักผู้ชมของเธอสื่อสารสิ่งที่เธอต้องการสื่อสารได้และสารที่ต้องการสื่อเธอรู้ดีว่าอยากเป็นอะไร อยากไปอยู่ที่ไหนเธออยากเป็นนักวิจารณ์ในทีวีและเธอรู้ว่ารายการไหนที่เธออยากจะไปออกโดยเฉพาะและรู้ว่าผู้ชมของเธอสนใจเรื่องการเมืองนั่นเองนะครับไม่กี่เดือนต่อมานีนาก็ได้รับโอกาสฉันไม่มีทางลืมวันที่นีนาได้ออกทีวีครั้งแรกในรายการที่เราเล็งไว้มานานในฐานะผู้ตัดสายสะดือจากคนนะครับยุคเอ่อมิลเลนเนียนนะครับที่ไม่มีรายการสดให้ฉันอยู่ ฉันต้องหาสถานการณ์เพื่อให้เธอออกรายการฉันปิดช่องกีฬาที่แผดเสียงอยู่ในเลาส์นะครับบนดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์ท่ามกลางความเสียใจของผู้ชมชายที่ดูอยู่ และบอกพวกเขาถึงสถานการณ์ที่จะดูผู้หญิงทำงานของเธอแล้วอะไรแบบเนี้ยนีนาทำหน้าที่ของเธอได้ดีจริงๆฉันไม่แปลกใจเลยแต่มันเกินความคาดหมายนีนาเริ่มช่วงของเธอในฐานะหนึ่งในกลุ่มวิจารณ์นะครับนักกลุ่มนักวิจารณ์ทั่วไป เมื่อพิธีกรแนะนำเธอและตั้งคำถามเธอก็พร้อมตอบฉันดูเธอรับข้อเท็จจริงและข้อมูลที่ตรงประเด็นออกไปอย่างกับสายฟ้าแลบ เธอมีอาวุธที่ประเด็นดีนะครับสวยงามมากที่จะพูดแต่ก็ ใช้ประโยชน์จากเวลาสั้นๆนะครับที่ได้รับจัดสรรมาในการแสดงเห็นว่าเธอมีความรู้ด้านการเมืองลึกซึ้งขนาดไหนได้ทันทีพิธีกรถึงกับผงะแต่เป็นไปได้นะครับเป็นเป็นเป็นไปได้ยังไงนะครับใช่ไหมเพิ่งออกเองแต่เป็นในทางที่ดีเนี่ยผงะแบบว่าไม่ได้ผงะเรื่องแย่นะครับและเริ่มมีส่วนร่วมกับเธอเป็นพิเศษในเวลาที่เหลือของช่วงรายการจากนั้นพิธีกรก็เริ่มขอคำแนะนำและความคิดเห็นจากเธอมันเป็นรายการโทรทัศน์ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดูมาจนปัจจุบัน เป็นช่วงเวลาที่พิเศษจริงๆนีนาบอกฉันทันทีนะครับหลังโปรดิวเซอร์ให้ในห้องมาควบคุมถึงเอ่อ director นะครับ และผู้กำกับภาพซึ่งอยู่ข้างหลังกล้องอ่ะที่สั่งถ่ายและควบคุมอะไรแบบนี้ครับออกมาพูดกับเธอหลังจบช่วงรายการซึ่งปกติจะไม่เกิดขึ้นเลยเธอทำได้ดีขนาดนั้นเลยคนเหล่านี้เจอนักวิจารณ์ทุกวันแต่พวกเขาก็สนใจมากพอที่จะลุกขึ้นมาว่าเธอทำงานได้ดีขนาดไหนอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่สดใสสำหรับคนที่ทำงานสำเร็จลุล่วงพร้อมที่จะโอ้อวดเรื่องนี้นะครับ หลังไปออกรายการนีนาก็ไม่ได้หยุดออกรายการเลยเธอออกรายการเดิมอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะครับและรายการอื่นๆด้วยเธอพัฒนาภาพลักษณ์ทางทีวีให้น่าเกรงขามตอนนี้เธอดูสบายมากๆเมื่อต้องออกทีวีเธอเล่นมุกตลกเรียกร้องความยุติธรรมจนมีช่วงรายการเป็นของตัวเองว่าแสดงความคิดเห็นของเธอคนเดียวนะครับ มี มีนีนาหลายคนเลยที่อยู่ในพวกคุณนะครับถึงแม้คุณจะไม่ได้อยากออกทีวีถึงแม้คุณจะไม่อยากยืนอยู่บนทีวีแต่คุณอยากเติบโตในสายงานของคุณคุณยังคงได้รับการยอมรับในที่ทำงานคุณยังคงอยากใช่ไหม และอยากให้คนเคารพความคิดเห็นที่คุณไต่ตองมาเป็นอย่างดีถูกไหมไม่ว่าจะเป้าหมายของคุณคืออะไรอวยตัวเองยังไงไม่ให้ดูน่าเกลียดจะมอบเครื่องมือที่ทำให้คุณอวดผ่านสื่อใดก็ตามที่คุณเลือกคุณมีสิ่งที่ ต้องมีในขั้นต้นแล้วนะครับฉันจะพาคุณไปในขั้นต่อไปขั้นที่เหนือกว่านั่นเองนิยามคำว่าโอ้อวดเสียใหม่นะครับต้องนิยามคำนี้ใหม่เนาะ โอ้อวดเป็นคำที่ไม่ดีแต่ฉันเขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อมาเปลี่ยนความคิดนั้นฉันตั้งใจใช้คำนี้เพราะอยากดึงดูดความสนใจและแสดงให้เห็นว่า คุณต้องทำอะไรนะครับอ่าคุณเป็นคนน่าทึ่งและฉันก็อยากให้ทุกคนรู้ฉันเซ็งเมื่อได้ยินผู้คนพูดเกี่ยวกับคุณตัวเองหรือตัวเองว่าทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีหรือกลัวคนอื่นจะคิดว่าหลงตัวเองหรือเปล่าฉันเริ่มเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเหล่านี้ผ่าน ผ่านการโค้ชการอบรมการพูดการให้คำแนะนำนะครับและช่วยเหลือผู้คนให้โอ้อวด หรือเออช่วยเหลือผู้คนให้อวดให้เก่งและได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการในอาชีพตัวเองมากกว่าสิบปีเมื่อพูดถึงการโอ้อวดคนมักนึกถึงแนวคิดการแห่ขบวนพาเหรดให้ตัวเองทันทีแบบนั้นก็ถือเป็นการโอ้อวดวิธีหนึ่งนะครับเอาเลยแห่ขบวนพาเหรดให้ตัวเองแต่ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเมื่อเราพูดเราทุกคนเนี่ยควรจะอวดให้เก่งขึ้นนะครับการอวดให้เก่งต้องใช้ความภูมิใจที่มีอยู่ในงานของคุณจากนั้นค่อยๆลงมือทำในสิ่งที่คุณแบ่งปันความรู้สึกนั้นกับคนรอบข้างได้สำหรับ ซินดี้นะครับแกรอบผู้ก่อตั้งเว็บไซต์เนี่ย เอ่อ make love not porn เนี่ยผู้ปลุกปั่นฝูงชนและวิทยากรการโอ้อวดคือการให้เครดิตตัวเองและหยิบโทรโข่งออกมาใช่ไหมแกลลอบเนี่ยเชื่อว่าการอวดผลงานของคุณเองนั้นก็คือการผดุงความยุติธรรมให้ตัวเองซึ่งจำเป็นต่อการอยู่รอดนะครับ การไม่กลัวที่จะพูดอย่างฉะฉานเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยชีวิตของคุณและความสำเร็จของคุณไม่เพียงทำให้คุณรู้สึกดีแต่ยังเกิดผลกระทบเชิงเชิงบวกด้วยนะครับระยะยาวนะต่อผู้ฟังฉันไม่ได้เขียนหนังสืออวยตัวเองยังไงไม่ให้ดูน่าเกลียดเพียงเพราะอยากให้กำลังใจคุณอย่างเดียวจริงอยู่ว่านั่นคือหนึ่งในเป้าหมายของฉันแต่ฉันอยากให้คุณรู้สึกดีในการโอ้อวดว่าคุณสบายใจที่จะตะโกนความยิ่งใหญ่ของคุณออกมาจากดาดฟ้าได้และจะได้ช่วยเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนของคุณให้อวดเก่งขึ้นด้วยนะครับผม การอวดให้เก่งขึ้นการอวดให้เก่งขึ้นไม่ใช่การเสแสร้งว่ามีความสามารถหรือมั่นใจมากกว่าปกตินะไม่เสแสร้งต่อตัวเองหรือต่อคนอื่นก็ตามการอวดนั้นต่างจากการเสแสร้ง ว่าทำจนกว่าจะสำเร็จซึ่งเราต่างจาก ซึ่งเราต่างทำกันทั้งนั้นเมื่อจำเป็นใช่ไหม และฉันก็ไม่ได้บอกวิธีสอดแทรกการนำเสนอตัวเองลงไปในบทสนทนาเวลาที่ไม่เหมาะสม คุณจะไม่ได้เรียนรู้เคล็ดลับและรสนิยมแบบนั้นในหนังสือเล่มนี้นะครับ แต่คุณได้พบกับความมั่นใจในความผิดพลาดความสามารถและปุ่มหลังที่เงียบงันจากนั้นเพิ่มเสียงให้ดังขึ้นเพื่อแบ่งปันคุณสมบัติที่คุณมีกับหัวหน้าลูกค้าชมรมหนังสือชุมชนละแวกบ้านและโลกนี้อะไรก็ได้ที่จะช่วย เขียนรายการความสำเร็จต่างๆของคุณคุณสมบัติที่เอาไปโอ้อวดได้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการนำเสนอข้อเท็จจริงและเกี่ยวกับความสำเร็จของคุณและทักษะอันโดดเด่นที่ได้รับการยอมรับอย่างดีที่สุดฉันจะแบ่งปันสูตรง่ายๆที่ใช้สร้างการโอ้อวดที่มีประสิทธิภาพ คุณจะได้เรียนรู้จากการกระทำง่ายๆที่คุณทำได้เพื่อเตรียมตัวในการโอ้อวดให้ประสบความสำเร็จและคุณจะได้เรียนรู้บางกลยุทธ์ในระดับสูงอีกด้วยนี่คือเวลาที่น่าตื่นเต้นที่จะน่าเอ่อที่จะได้ค้นหานะครับ สิ่งที่คุณยืนหยัดมาตลอดและแบ่งปันสิ่งนั้นด้วยความเชื่อมั่นนะครับก็นี่เป็น บทย่อยๆนะครับบทแรกเนาะเกี่ยวกับหนังสืออวยตัวเองยังไงไม่ให้ดูน่าเกลียดนะครับของคุณณชาโบกินนะครับอันนี้เออไม่ใช่อันนี้คุณณชาโบกินเป็นผู้แปลด้วยนะครับอ่านั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดพูดไม่รู้เรื่องยังไงนะครับขออภัยจริงๆมาณที่นี้ด้วยนะถ้าทุกท่านชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับขอบคุณมากครับ